สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
节就在湖上祭奠
เทศกาล China Wetland Eco Tourism ครั้งที่ สิบหก หรือเทศกาลฉินถง Boat Festival สองพันยี่สิบสาม จัดขึ้นที่เมืองไทโจว มณฑลเจียงซู ปีนี้มีเรือกว่า ห้าร้อย ลำ และทีมงานกว่าหมื่นคนเข้าร่วมงาน งานนี้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปีในช่วงเทศกาลเชงเม้งในเมืองไทโจว เทศกาลพายเรือฉินถงมีขึ้นตั้งแต่สมัยราชวงศ์หมิง โดยชาวบ้านจะร่วมกันพายเรือเพื่อรำลึกถึงทหารที่ต่อสู้ในสงคราม ขอพรให้ประเทศเจริญรุ่งเรือง และมีชีวิตที่สงบสุข ประเพณีนี้ได้รับการสืบทอดถึงปัจจุบัน ถือเป็นเทศกาลทางน้ำที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศจีน การพายเรือฉินถงมีเอกลักษณ์ที่ฝีพายต้องช่วยกันพายอย่างพร้อมเพรียง หนึ่งในผู้ร่วมกิจกรรมบอกว่าเรือจะมีผู้นำพาย และสมาชิกจะต้องช่วยกันออกแรงพายให้พร้อมกัน เพื่อให้เรือเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว ประเพณีพายเรือฉินถงยังมีเสน่ห์ที่การตกแต่งเรือแต่ละลำอย่างสวยงามเป็นเอกลักษณ์ หนึ่งในนักท่องเที่ยวบอกว่ายินดีมากที่เห็นการสืบสานประเพณีพื้นบ้านที่น่าตื่นตาตื่นใจ เทศกาลเรือฉินถงได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้แห่งชาติในปีคศ สองพันแปด และได้รับการบันทึกจาก Guinness World Book of World Records ว่าเป็นเทศกาลเรือที่ใหญ่ที่สุดในโลกในปีคศ สองพันเก้า
四乡八镇的男女老少齐上阵，成为会船活动的主力军。溱潼会船历经八百年风雨，仍有广泛的群众基础，是一个充满活力的国家非遗。